วันนี้จะมาลองเล่นเกม I need to วันนี้จะมาลองเล่นเกมเป็นเกมนี้นะทุกคน เป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ เป็นเกมร้านตัดผมอะไรประมาณนั้นน่ะ เป็นเกมนี้ทุกคน เนี่ย เกมนี้ทุกคน เป็นเกม Hair Salon หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เออไม่เคยเล่นเนาะ จะมาลองเล่นดู ดับแรกกดไปที่ผู้หญิงนะคะ เคยเล่นครั้งหนึ่งแหละ ไม่สระผม อุ้ยมีอันนี้ให้ด้วยเหรอคุณลูก อ้าว อ้าวเฮ้ย เฮ้ยตัดผมดีกว่า ตัดผม ตัดผม ผมยุ่งมากเลย ต้องตัดแล้วนะ ถ้าไม่ตัดเดี๋ยวจะตก <laughs> วิดูผมข้างหลังดิทุกคน เดี๋ยวตัดตัด อ๋อ ตัดลงไปวันนี้เราจะมาลูกค้าสองรายนะคะ เราจะย้อมสีผมดีไหม อันนี้ รีดก่อน รีดเสร็จแล้ว ไม่มีสีเขียว ไอ้ห่าสมชายแล้วเปิดร้านได้ไงฮะ โอ้โห สมชายเอ้ย อ่ะเอาอันนี้ดีกว่า สวยดีเนาะ อันต่อไปเป็นหมวกเหรอ ไม่มีสีเขียวอ๋ออันนี้มี โอเค เสร็จแล้วสวยเลิศค่ะ สวยตรงไหนวะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเอาเอาโอ้ยขออนุญาตนะจ๊ะ ต่อไป คนไหนดีเนาะ คนนี้ดีกว่า เป็นชาวอังกฤษเนาะ เป็นไร ตัดผมบ้างสิ เราจะมารีดผมให้กันนะคะ ว่าผมนางเนี่ยดูแบบไม่สวยเลยนะคะ ไม่สวยที่สุดในโลกเลยแหละ แล้วก็มาสีส้ม โอ้ยสีส้มอยู่แล้วเหรอ ไม่ต้องสนจ้ะ ปากแดงใช่ปะอ่ะสีสีสีชมพู ชมพูต้องมาจ้า ชมพูเข้ากับเธอที่สุดในโลกเลย แล้วก็ <coughs> ไปตรงละ ลอตสวย ไปต่อเลย ลายคนสุดท้ายนะคะ คนไหนดีเอ่ย โอ๊ยว้ายไม่ใช่ อืม คนไหนดีเนาะ คนไหนดี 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 คนนี้ดีกว่าเป็นผู้ชายนะคะ เราจะมาใส่เป็น เออ นี่แหละ ย้อมผมบ้าง เอ้ยไม่ใช่ บ้าหรือมั้ง คือแบบเกมนี้มันเละๆนิดนึงเนาะ ตัดผมให้นิดนึง ตัดผมให้ ตัดผมหน้ามาให้นิดนึง เออ แล้วก็ข้างหลังด้วย มันแบบ มัน มันเล็กข้างหน้าไม่ได้ แล้วก็มา อุ้ยเป็นชาวอังกฤษเหมือนคนนั้นเลยอ่ะ สีเหลือง สีเหลือง ทำไมทุกคนเป็นตาสีแดงล่ะ อ่าฮะเป็นสีทองกัน อันนี้สี่แสนบาท โอเคหมวก ได้แล้วจ้า ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ